วันนี้นะคะจะมาบอกการใช้งานเบื้องต้นก่อนจะส่งให้กับลูกค้านะคะ คันนี้นะคะจะเป็นชิบูล่านะคะ หรือว่าชิบาอุระนะคะ เค เอ็ม แปดศูนย์ศูนย์ นะคะ ระบบนะคะก็จะเป็นหกเกียร์เดินหน้า สองเกียร์ถอยหลังนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ หนึ่งแล้วก็เกียร์สองนะคะ ส่วนเลขสองตรงนี้ก็จะเป็นสาม สี่ เลขสามตรงนี้ก็จะเป็นห้า หกนะคะ โดยการสับตรงนี้ช่วยนะคะ ก็คือ low high นะคะของเกียร์ทำงานเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่หนูชี้อยู่นะคะ ก็จะเป็นเดิน ก็จะเป็นถอยหลังหนึ่งแล้วก็สองค่ะ ส่วนโรตารี่ทำงานกับไม่ทำงานนะคะ จะขึ้นอยู่กับตรงนี้ค่ะ ลักษณะแบบนี้จะไม่ทำงานนะคะ แต่ว่าถ้าเราปลดไปข้างหน้าแบบนี้คือโรตารี่จะทำงานนะคะ แล้วก็ตรงนี้ จะเป็น หมุนแฮนด์ค่ะ หมุนแฮนด์ก็คือเราจะไปใช้ตอนที่เราสาดดินยกล่องนะคะ คือเราจะหมุนแฮนด์ไปทางเครื่องเลยค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นตัวปรับสูงต่ำของระดับแฮนด์นะคะ ระบบกำเลี้ยวอิสระทั้งสองข้างเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของน้ำมันกันบ้างนะคะ น้ำมันจะเป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าห้านะคะ จะไม่แนะนำเก้าหนึ่งนะคะ เพราะว่าเก้าหนึ่งมันจะกัดพวกลูกยางนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ จะเป็นเบอร์สี่สิบนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวเติมตัวดูค่ะ แล้วก็ตัวถ่ายอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนน้ำมันเกียร์นะคะ กับโรตารี่จะเป็นเบอร์เก้าสิบ ตรงนี้จะเป็นตัวเติมนะคะ แล้วก็ตัวดูด้วยนะคะ ส่วนตัวถ่ายจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ข้างล่างเราติ๊กด้วยปากกาไว้ให้แล้วนะคะ เติมไปประมาณ สามจุดสอง ลิตรนะคะ ส่วนโรตารี่ตรงนี้จะเป็นตัวเติมค่ะ ตัวดูกับตัวถ่ายจะอยู่ด้านล่างนะคะ อ่า ตรงนี้จะเป็นตัวดูค่ะ แล้วก็ตัวถ่ายนะคะ คันนี้นะคะ สามารถถอดโรตารี่เอาไปลากสาลี่เล็กๆได้นะคะ หรือว่าใส่หัวหมูไถก็ได้นะคะ คันนี้ลูกค้าก็ซื้อไปพร้อมกับหัวหมูไถนะคะ นี่หัวหมูก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่ซื้อไปพร้อมกันเราก็จะมีสลักให้ด้วยนะคะ หนึ่งตัว นี่สลักใส่หัวหมูเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ส่วนน้ำมันกรองนะคะ ถ้าลูกค้าใช้งานทุกวันก็แนะนำให้ดูทุกวันเลยนะคะ อย่าปล่อยให้น้ำมันแห้งเด็ดขาดนะคะ น้ำมันเครื่องแล้วก็ขยันดูพวกฝุ่นกรองนะคะ อ่า ในนี้นะคะ จะเป็นทั้งกรองเปียกแล้วก็กรองแห้งค่ะ ขั้นตอนติดเครื่องนะคะ แล้วก็เร่งคันเร่งค่ะ แล้วก็โช้คนะคะ ตรงนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดก๊อกน้ำมันด้วยค่ะ ดิ่งลงก็คือเปิดนะคะ ขวางไว้คือปิดค่ะ เปิดสวิตช์ค่ะ อ่าถ้ารถติดแล้วแบบนี้ให้เราปิดโช้คเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ สวิตช์ตรงนี้ก็จะเป็นทั้งสวิตช์เปิดปิดแล้วก็เป็นสวิตช์ไฟหน้าด้วยนะคะ อ่าไฟหน้าติดปกตินะคะ ดูเดินหน้าตัวเปล่าเกียร์หนึ่งกันค่ะ อ่าเดี๋ยวมาดูเกียร์สองค่ะ อ่าเกียร์สองนะคะ เราก็สับ ตัว high มาด้านนี้นะคะ ถ้าด้านนี้จะเป็น low ค่ะ low คือจะเป็นเกียร์ หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเดินหน้าสามนะคะ อันนี้เราไม่ค่อยได้เร่งเครื่องนะคะ ถ้าเร่งเครื่องก็จะยิ่งเร็วกว่านี้นะคะ นี่ก็จะเป็นเกียร์สี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูเกียร์ห้ากับเกียร์ หกอ่าเดี๋ยวเรามาดูทั้งห้าและหกอันนี้จะเป็นเกียร์ห้าแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูเกียร์หกค่ะ เกียร์หกก็สับไปที่ high ได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือวิ่งตามเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหมุนแฮนด์กันบ้างค่ะ นี่ลักษณะแบบนี้คือจะเป็นสาดดินนะคะ ตรงนี้มันจะมีตัว safe นะคะ เป็นตัวล็อกเกียร์นะคะ ถ้าเกียร์ไม่เข้าก็ดูที่ตัว safe ตรงนี้นะคะ เวลาสาดดินนะคะ ให้ลูกค้าเปิดกระบังด้วยค่ะ ยกกระบังนะคะ อ่านี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่เราทำคลิปอยู่ก็จะเป็น สาดดินเกียร์หนึ่งค่ะ นี่ก็จะเป็นสาดดินเกียร์สองนะคะ ล้อนะคะ สามารถปรับกว้างแคบได้อีกนะคะ คลิปก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ